พลอยประกาศท่ามกลางรายการอยากทำตามความฝันตัวเองและเผยยังไม่มีแผนที่จะมีทายาท ทะเลาะถักสุดๆแค่มีเรื่องของกินเรื่องของกินภรรยาพลอยหลังจากไร้เงา ที่มีทายาท และเรียกได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากมายสำหรับชาวโซเชียลที่หันหลังให้กับวงการบันเทิงและแบบกร้าวและพระเอกหนุ่มหนุ่มฮอปอุ้มและพอพอทักทกลที่ป้าน้าจอยที่ปัจจุบันนั้นแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับภรรยาสาวอย่างฟอฟอวันไปไปดาและพร้อมกับหันไป ทำธุรกิจแบบเต็มตัวและวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูชีวิตของทั้งคู่กันเลยค่ะ และครอบครัวเราเขารักแคลมเรื่องทายาทและ ตอบโตได้เลยว่าไม่มีเราก็ก็คิดเหมือนกันว่าถึงแม้ด้วยกันผมเองก็ไม่ได้อยากจะมีทายาทเองนั่นเองตั้งแต่